สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเดอะผา Channel นะครับนี่ครับ ผมก็มาที่สนามกอล์ฟสอ.รฝนะครับนะ ที่ทะเลคือผมมาทะเลนะครับ เนี่ย ร้อยสิบหลาระยะ ถ้าร้อยสิบหลา ก็คงต้องใช้ไม้นี้ นะ ผมก็มาทะเลแบบลงทุนมากแล้วก็ผมก็ จองรถกอล์ฟมานะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าผมซื้อรองเท้าใหม่มาด้วยมีแหลมๆด้วยเห็นไหม อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูกัน มา ว้าว ลูกตก นี่เลยที่ที่อำเภอ อำเภอสัตหีบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มแรกดู มาดูซิว่าผมจะออนหรือไม่ออนนะ นะครับไม่ออนนะครับเกือบออนนี่ครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองดูผมจะใช้เหล็กพิชชิ่งนะ เออมา จุดหมายเราคือ ต้องเข้าไอ้วงกลมที่เป็นของผมยาก ไงนั่นแหละ ได้ ไปต่อ เยี่ยมลูกนี้ มาดูนะครับว่าจะสามออนได้หรือเปล่า
ลึกไหม ลึกไหมไม่ต้อง
เกือบได้แล้วครับ เพื่อนครับผมขอนะครับเกือบออนนะครับ นู่นน่ะ โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะใช้สองเหล็กนะครับเพราะว่าผมจะมาดูว่าต้องใช้สองเหล็กเลยหรือว่าเหล็กเดียวนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนู้นนะครับใกล้ๆกับธง นะ เดี๋ยวผมขอ ใช้ไม้พัตเตอร์เลยก็แล้วกันนะครับ จะได้แล้วครับ นิดเดียว นี่ครับ ตรงเนี้ยผมอยู่ตรงนั้นผมจะตีตรงนั้นอากาศก็ลมแบบไปทางนู้นน่ะมันไปตรงลมเลยคือตีคือหลุมนี้ง่ายมากนะ ผมจะตีให้ออนให้ได้ โอ้โหเกือบได้ออนง่ายมาก ตะกี้ครับตกน้ำมาก็เลยต้องมาเริ่มขึ้นตรงนี้นะครับ ใช้เหล็กเจ็ดนะครับ ได้ด้วยทุกคน อ่ะผมก็ขอแนะนำสนามสอรฝนะครับนะก็มาตีกันได้นะครับเราก็ ลากเองได้นะอันนี้คือสำหรับเราต้องลากเองเลยเพราะว่าจะได้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะอ่ะ ก็ผมจะไปตีหลุมสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเวลาก็ผ่านไปไวมากดูดูสิว่าหลุมสุดท้ายอ่ะผมจะรอดไหมนะไปไปดูกันนี่ครับก็มาถึงหลุมสุดท้ายแล้วก็ไวมากนะเพื่อนผมก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับระหว่างตอนจบ
ตอน
ทุกคนเพื่อนๆทุกคนแล้วก็จะได้เห็นผมอ่ะตีหลุมสุดท้ายจนเสร็จ เสร็จแล้วก็มันก็จะจบไปเลยนะ อ่าสำหรับนี้ครับก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดและสำหรับนี้ครับก็ต้องขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปตีหลุมต่อไปกันนะครับ